ค่ะ
ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ
ค่ะมาดูกันนะคะเรื่องของกองทุนรวมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีกองทุนที่จะเข้าไปลงทุนในญี่ปุ่นญี่ปุ่นต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาไตรมาสแรกเนี่ยนะคะดัชนีนิเคอิของเขาเนี่ยทำสถิติขึ้นมาให้ผลตอบแทนสูงสุดก็คือ 31% เลยทีเดียวแล้วบางช่วงเนี่ยขึ้นไปถึง 50% ก็มีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นตอนนี้จะกลับมาแล้วหรือยังแล้วก็รวมถึงทางด้านการเมืองของเขาเนี่ยหลังจากที่ นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งค่ะคุณหอยคะก็มีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจมากมายเลยทีเดียวนะคะล่าสุดก็เพิ่งชนะในการเลือกตั้งสวของเขาไปด้วยนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็ยิ่งทำให้การออกมาตรการแล้วก็กฎหมายต่างๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจราบรื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะไปฟังมุมมองการลงทุนในญี่ปุ่นจากคุณสุพงศ์วร เมี้ยนโภคาซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุนอาวุโสของบลจ. Asset Plus กันเลยค่ะ คุณเจคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะถ้าเกิดว่าเรามาดูเรื่องของการลงทุนณช่วงเวลานี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันต้องเป็นธีมการลงทุนจริงๆเพราะว่าทุกอย่างในโลกนี้มันปรับเปลี่ยนรวดเร็วแล้วก็ผันผวนมากเลยทีเดียวนะคะตอนนี้ถ้าเกิดมาดูเนี่ยธีมการลงทุนตอนนี้เนี่ยเขาจะไปกันที่ไหนบ้างคะ
ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยตลาดที่น่าสนใจนะครับคือนอกจากตลาดในประเทศไทยซึ่ง outperform ตลาดเพื่อนบ้านมาในช่วง
ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมานะครับปีนี้ธีมที่เห็นชัดแล้วก็ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยความน่าสนใจในการลงทุนไม่ได้ลดน้อยลงคือในเรื่องของตลาดที่พัฒนาแล้ว
ค่ะ
นะครับตลาดที่พัฒนาแล้วเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่3โซนนะครับโซนแรกคือโซนของ
ค่ะ
US นะครับซึ่งปีนี้ผลตอบแทนของดัชนี
อือฮึ
S&P เองเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาในระดับที่เรียกว่าค่อนข้างน่าพอใจและความผันผวนเนี่ย ไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับบ้านเรานะครับบ้านเราเองเนี่ยจะเห็น
ค่ะ
roller coaster จาก 1,300 ขึ้น
ใช่
1,650 แล้วลงมา
ลงมาอีก ค่ะ
1,300 กว่าๆใหม่นะครับก็อันนั้นก็จะเป็นลักษณะที่ว่าความผันผวนเนี่ยของตลาด US เองเนี่ยด้วยความที่เป็นตลาดพัฒนานะครับแล้วก็มีปัจจัยในเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่ดีนะครับตัวนั้นก็จะเป็น
ค่ะ
จุดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับตลาดอีกโซนนึงขยับมาทางตะวันออกอีกเล็กน้อยนะครับก็เป็นตลาดทางยุโรปนะครับ
อืม ค่ะ
ผลตอบแทนก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับแต่ว่าข้อดีเลยคือความเสี่ยงเริ่มค่อยน้อยลงนะครับแต่ว่าการเติบโตเองก็ยังอยู่ในระดับที่เรียกว่า
ค่ะ
เล็กน้อยอยู่นะครับค่อยๆฟื้นแบบช้าๆการว่างงานยังสูงอยู่นะครับอีกตลาดหนึ่งที่เป็นตลาดที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะครับ จากเรื่องของปัจจัยที่มาตรการของรัฐภาครัฐเข้ามาช่วยเนี่ยคือในเรื่องของตลาดญี่ปุ่น
อืม
นะครับญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเทียบกับตลาดหลักของโลกจากต้นปีถึงปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตลาดที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ปัจจัยที่สนับสนุนตลาดญี่ปุ่นเนี่ย หลักๆก็จะมาจากเรื่องของมาตรการต่างๆของทางภาครัฐ
อืม
นะครับรัฐบาลเองเนี่ยของทาง รัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ชนะการเลือกตั้งของทางคุณอาเบะตั้งแต่ช่วงของเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นนโยบายที่เห็นชัดมากๆนะครับถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมาของญี่ปุ่นเองซึ่งญี่ปุ่นเองเนี่ยเคยมีปัญหาในเรื่องของภาคการเมืองไม่มีความเข้มแข็ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่า รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเปลี่ยนทุกปี
เปลี่ยนบ่อยมาก
นะครับเรียกว่าเปลี่ยนรายปีนะครับแล้วก็บางท่านก็อยู่ได้ไม่ถึงปีนะครับทีนี้ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทางรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเขาน่าจะอยู่ได้ยาวกว่ารัฐบาลอื่นๆนะครับก็คือว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ชนะเลือกตั้งเขาเรียกว่าเป็นสภาล่างนะครับถ้าเทียบกับเมืองไทยก็คือสส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เนี่ยได้เสียงข้างมากมากกว่า2ใน3ของสภาทั้งของสสทั้งหมด
อืม ค่ะ
นะครับหมายความว่าจากตรงนี้ไปเนี่ยจากเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลต้องการจะผ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับมีความชอบธรรมคือโหวต2ใน3ผ่านคือสามารถผลักดันนโยบายต่างๆไปได้นะครับทำให้ในเรื่องของการดำเนินนโยบายต่างๆนะครับเป็นไปได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับหลังจากญี่ปุ่นเองต้องบอกว่าเป็นเศรษฐกิจที่อาจจะ
อือฮึ ค่ะ
ติดลมอยู่พักใหญ่
ค่ะเป็น 10 ปีเหมือนกันนะ
นะครับ เป็น10ปีคือตั้งแต่บับเบิ้ลแตกเนี่ย
ค่ะ
ของไทยเองเรายังโชคดีจากปี96ก็คือปี39นะครับ
อือฮึ
วิกฤตของเรา40ตอนนี้เนี่ยหุ้นจาก
ค่ะ
1,700 ลงไปเหลือ
200 กว่า
200กว่า300ณวันนี้เรากลับขึ้นมา
ค่ะ
1,650 ถ้าเทียบกับไฮเดิมที่ผ่านมานะครับแต่ญี่ปุ่นเนี่ยนิเคอิจากตอน20ปี30ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้กลับไปใกล้ตรงนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นจุดหนึ่งทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นเองเนี่ย เป็นความหวังของเศรษฐกิจนะวันนี้นะครับแล้วก็ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์เนี่ย ทางญี่ปุ่นเองก็มีการเลือกตั้งซึ่งเป็นการเลือกตั้งเรียกว่าเป็นสภาบนก็คือเหมือนสวบ้านเรา
ก็สวบ้านเรา
นะครับเขาก็จะเลือกตั้งกันทุก3ปีนะครับแล้วรอบนี้เนี่ยทางพรรค LDP แล้วก็กลุ่มของทางพรรค LDP เองเนี่ยก็สามารถมีที่นั่งมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับในสภาบนดังกล่าวได้
ก็คือซึ่งเป็นพรรคของนายกอาเบะเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
นะคะก็เพราะฉะนั้นสภาล่างสภาบนก็ได้เสียงข้างมากไป
ใช่ครับ
ก็ทำให้การผลักดันนโยบายเนี่ยแรงขับเคลื่อนก็สามารถที่จะเกิดได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เนี่ยคนก็เลยกลับไปมองว่า
อืม
รัฐบาลชุดนี้เนี่ยของทางคุณอาเบะเองเนี่ยจะสามารถอยู่ได้นาน
ค่ะ
นะครับอาจจะไปใกล้เคียงกับรัฐบาลของคุณโคอิซุมิซึ่งโคอิซุมิเนี่ยเป็นนายกใน2001
โอ้นานมาก
2006 หลังจากนั้นรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเปลี่ยนทุกปีใช่ครับอันนี้เนี่ยคนก็เลยมองว่าการผลักดันในเรื่องของการปฏิรูปเศรษฐกิจการปฏิรูปเชิงของ
ก็เปลี่ยนทุกปี ค่ะ
โครงสร้างเนี่ยจะสามารถทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตลาดนักลงทุนเองนะครับเริ่มกลับมาให้ความเชื่อมั่นต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ย ได้เป็นอย่างดีนะครับเห็นได้จากผลตอบแทนของดัชนีนิเคอิ
ค่ะ
นะครับจากต้นปีเนี่ยบวกมาประมาณสัก 40% นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น ช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ฮะหลายปีที่ผ่านมาเวลาไปลงในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเขาจะ ex Japan คือเว้นญี่ปุ่นไว้ไม่ยอมลง
ครับ
แต่ตอนนี้แสดงว่าธีมเนี่ยมันกลับกันละก็ต้องไปลงญี่ปุ่นละเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสถียรภาพทางการเมือง
ครับครับ ครับ
แล้วก็ยังมีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเป็นนโยบายหลักของพรรคนี้เขาด้วยเนี่ยนะคะอันนี้จะมาขับเคลื่อนแล้วก็มาสร้างโอกาสในการลงทุนให้มากน้อยแค่ไหนทางด้านบลจ.
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
Asset Plus มองยังไงบ้างคะ
ครับคือนี้ต้องมองก่อนโดยนโยบายของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยหนึ่งในเรื่องของภาคการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
วิธีของเขาเนี่ยเขาก็ทำอาจจะคล้ายๆของอเมริกาคือ
QE
QE แต่ของเขาเนี่ยเขาเรียก asset purchase นะครับซึ่งจริงๆไซส์ของการ
ค่ะ
asset purchase เนี่ยของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ7ล้านล้านเยน
อือฮึ
ต่อเดือนนะครับถ้าเทียบแล้วเนี่ยเป็นอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันก็ประมาณสัก70 billion US ต่อเดือนนะครับถ้าเทียบกับ
ค่ะ
QE ของอเมริกา
อือฮึ
QE อเมริกาเนี่ยอยู่ที่85 billion ต่อเดือน
ค่ะก็น้อง
นะครับเรียกว่า น้องๆแต่ถามว่าเศรษฐกิจไซส์เนี่ย
ๆมันต่างกันเยอะนะ
มันต่างกันเยอะนะครับอเมริกาเป็นเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเศรษฐกิจอันดับ3ของโลกนะครับดังนั้นในเรื่องของimpact เนี่ยมันสามารถทำได้ดีกว่าอันนี้เห็นได้ชัดเลยคือในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเองนะครับก่อนที่ได้รัฐบาลชุดนี้เข้ามาเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนเองเคยอยู่ประมาณสัก77 78 เยนต่อ 1 US ดอลลาร์
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ขึ้น ไปทะลุร้อย
นะครับตอนนี้อยู่ที่ 100ถามว่า100เนี่ยถ้าเทียบกับในอดีตนะครับในอดีตก่อนที่สมัยปี
ค่ะ
2006-2007 เนี่ยค่าเงินเยนเองเนี่ยเคยอยู่ที่ระดับ120
ค่ะ
เยนต่อ1 US ดอลลาร์นะครับ ช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่เติบโต
อือฮึ
นะครับเติบโตแบบชะงักงานแต่กลายเป็นว่าค่าเงินเขาแข็ง
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าการที่ทำให้ค่าเงินเยนอ่อนเนี่ย จะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมนะครับทีนี้อีก step หนึ่งมาคิดต่อ ไปกระตุ้นอย่างนี้แล้วก็ดีไหมนะครับก็ต้องบอกว่าโดยปกติของบริษัทจดทะเบียนในญี่ปุ่นเองเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่ามีภาพที่ แตกต่างจากประเทศอื่นในทางเอเชียคือ เขามียอดขายที่เป็น อยู่ทั่วโลกนะครับดังนั้นค่าเงินที่เยนที่อ่อนขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าโดยไม่ต้องทำอะไรบริษัทญี่ปุ่นเนี่ย ก็เหมือนมีกำไรจากค่าเงินโดยปริยาย
ค่ะ
นะครับเรียกว่า สมมุติบริษัทญี่ปุ่นทุกบริษัทนะครับมียอดขายอยู่100
อือฮึ
50% เนี่ยเป็น overseas income
ค่ะ
นะครับการที่ค่าเงินเยนอ่อนมาเนี่ย 20% นะครับอันนี้ก็เหมือนเสมือนว่าเขามีกำไรเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับอีกประเด็นหนึ่งเลยคือว่าช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยผ่านความยากลำบากคือ 3-4 ปีที่ผ่านมาค่าเงินเยนแข็ง
ค่ะ
นะครับผู้ประกอบการญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ มีการปรับโครงสร้างการผลิตของเขาทำให้ในเรื่องของโครงสร้างการผลิตเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดี
ไปอยู่นอกประเทศอือฮึ
นะครับคือขนาดค่าเงินเยน80 เยนต่อ1 US ดอลลาร์ยังมีกำไร
ค่ะ
นะครับดังนั้นรายได้ที่ดีขึ้นแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่ส่วนของรายได้มันจะมาในเรื่องของการทำกำไรเขาก็จะดีขึ้นด้วยนะครับตรงนั้นเนี่ยทำให้โดยรวม นักวิเคราะห์เนี่ยมีการปรับประมาณการในเรื่องของบริษัทจดทะเบียนญี่ปุ่นนะครับให้มี มองว่าปีนี้เนี่ยบริษัทจดทะเบียนในญี่ปุ่นจะมีการเติบโตของกำไรเนี่ยตั้งแต่ประมาณ คนที่มอง conservative ก็มองที่
ค่ะ
30%
อ่าฮะ
นะครับคนที่มองกลางๆก็มอง 40% นะครับคนที่มองแบบ
ค่ะ
positive มากๆก็มองว่าหุ้นบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยกำไรน่าจะโตได้ประมาณ
ค่ะ
50%
เพราะชีวิตคือการเดินทาง เราทุกคนคือนักเดินทาง ที่มองหาใครสักคนเป็นเพื่อนร่วมทาง ที่จะทำให้การเดินทางนั้นพิเศษขึ้นกว่าเดิม ให้เราเป็นเพื่อนเดินทางไปกับคุณ
มีคนบอกว่า TNC คอนกรีตเนี่ยส่งไวไวเพราะรถเราวิ่งทะลุมิติได้
สวัสดีครับ
แต่ความจริง เพราะเรามี tracking system ทำให้เราจะส่งฉับไว ส่งได้ดังใจ เทไวทุกที่ต้องอินซี
วันนี้หญิงมีสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิก True Vision Package Platinum และ Gold มาบอกค่ะ คุณสามารถรับส่วนลด 50%ของค่าบริการ True Vision ตามแพ็กเกจของคุณนานถึง 2 รอบบิน ง่ายๆ เพียงคุณนำเบอร์มือถือของคุณมาขอเปลี่ยนค่ายเป็น True Move H
3G Plus หรือคุณสามารถเลือกรับส่วนลดถึง 1,000 บาท เพื่อซื้อเครื่องรุ่นต่างๆ และสิทธิพิเศษอื่นๆ
รีบตัดสินใจย้ายมาเป็นชาว H ด้วยกันนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น
อีกหนึ่งความภูมิใจที่ call center ของกลุ่ม True ได้รับการรับรองมาตรฐานโลก COPC รายแรกของประเทศไทย จาก COPC องค์กรระดับโลกจากประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ให้การรับรองมาตรฐานด้านการให้บริการลูกค้า ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาประสิทธิภาพการให้บริการ call center ผ่านการฝึกอบรมอย่างเข้มข้นจาก COPC ตั้งแต่ขั้นวางแผน ระบบปฏิบัติการ การรับและการฝึกอบรมพนักงาน การกำหนดตัวชี้วัดผลการปฏิบัติงานต่างๆ รวมถึงความพึงพอใจของลูกค้า โดย call center ของ True Move H และ True Online ได้คะแนนผ่านเกณฑ์ในระดับสูงเทียบเท่าบริษัทระดับโลกที่ได้รับมาตรฐานนี้ แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท ความตั้งใจ และคำสัญญาของทีมงานทุกคน ที่ต้องการสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้าผู้ใช้บริการ นี่คือบทพิสูจน์ของความทุ่มเทกับมาตรฐานด้านการบริการ call center ในระดับสากล รายแรกและรายเดียวของประเทศ
แต่ว่าในช่วงครึ่งปีแรกเราจะเห็นได้นะคะว่าดัชนีนิกเกอิก็ขึ้นมาแล้วก็แบบโอ้โห
ใช่ครับ
performance ที่เป็นอันดับที่ 1ในโลกเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
โอกาสตรงนั้นมันหมดไปแล้วหรือยังหรือครึ่งปีหลังเนี่ยยังมีโอกาสในการลงทุนได้ต่อคะ
ครับ คือถ้าเรามองในเรื่องของ performance ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าครึ่งปีแรกเนี่ยผลประกอบการของบริษัทญี่ปุ่นโดยรวมมีกำไรเติบโตประมาณสัก30 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ ดังนั้น ราคาหุ้นที่ขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันสะท้อนในส่วนของกำไรที่ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ถามว่าจากตรงนี้ไป
อือฮึ ค่ะ
บริษัทญี่ปุ่นเองยังมีแนวโน้มการทำกำไรที่ดีขึ้นนะครับตรงนั้นเองเนี่ยน่าให้ ถ้าดูในเชิงของมูลค่านะครับ PE ญี่ปุ่นก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
แต่ว่ากำไรเพิ่มขึ้นตามนะครับโดย PE เนี่ยไม่ได้แพงขึ้น
ค่ะ
นะครับขณะเดียวกันถ้าเทียบในเรื่องของ price per book ของญี่ปุ่นเนี่ยแนวนี้อยู่ที่ประมาณสัก 1.2 1.3เท่า
อือฮึ
นะครับก็เรียกว่าถูกกว่าบ้านเราด้วยซ้ำนะครับถ้ามอง
ค่ะ
price per book นะครับทีนี้มองอีกมุมมองหนึ่งเลยเมื่อกี้เราเปรียบเทียบ PE บ้าง price per book บ้างถ้ามองระดับ index ที่เคยเป็นนะครับตอนก่อนวิกฤตซับไพรม์เนี่ยตัวนิเคอิเองเคยอยู่ระดับประมาณสัก 18,000นะครับแล้วก็
อือฮึ ค่ะ
drop ลดลงมานะครับถ้าเทียบกับก่อนซับไพรม์กับหลังซับไพรม์ซึ่งณวันนี้เนี่ยทุกคนทุกประเทศทำ new high ไปกันหมดแล้ว
อือฮึ
มีอยู่2ประเทศที่เป็นตลาดหลักและยังไม่เป็น new high คือ
ค่ะ
ญี่ปุ่นกับจีน
อือฮึ
นะครับจีนก็ยังมีปัญหาของเขาอยู่นะครับญี่ปุ่นเองเนี่ยผมว่าระดับ
ค่ะ
index เนี่ยโดยเปรียบเทียบกับในอดีตก็ถือว่าไม่ได้สูง
ค่ะ
นะครับดังนั้น ถ้าเศรษฐกิจญี่ปุ่นเองมีการเติบโตที่ดีขึ้นรัฐบาลให้ความช่วยเหลือในเรื่องของมาตรการต่างๆนะครับบริษัทเองมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับตัวนี้เองเนี่ยน่าจะทำให้ในเรื่องของ ดัชนีของเขาหรือราคาหุ้นเนี่ยน่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นได้จากระดับตรงนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะนี่ก็คือข้อดีของการลงทุนในญี่ปุ่นนะคะในหุ้นญี่ปุ่นเราต้องแยกกันระหว่างเศรษฐกิจกับเรื่องของการลงทุนในหุ้นนะคะทีนี้ล่าสุดเองเนี่ยบลจ.
นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
Asset Plus ก็ได้มีการเปิดกองทุนที่จะเข้าไปลงในตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะตรงนี้มองโอกาสยังไงบ้างแล้วก็ฟีเจอร์ของกองนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับในส่วนของกองทุนเนี่ยคือต้องเรียนว่าในเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยเรามองก่อนว่า มันมีระยะสั้นปานกลางและระยะยาวนะครับระยะสั้นถึงปานกลางดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าการปฏิรูปโครงสร้างทั้งระบบเนี่ยมันทำได้ยากดังนั้นความเสี่ยงของระบบเศรษฐกิจญี่ปุ่นถามว่าในระยะยาวปานกลางถึงระยะยาวยังไม่ได้ลดลงนะครับจุดหนึ่งที่ดีขึ้นคือระยะสั้น
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ระยะปานกลางนะครับดังนั้นเราเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะ มองถึงในเรื่องของผลประโยชน์ของการลงทุนเป็นหลักนะครับเราเลยมอง
ค่ะ
time frame ในเรื่องของการลงทุนในญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะอยู่ในระยะสัก77เดือนถึง12เดือนจากตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าการลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นเองยังพอมีโอกาสนะครับแล้วความเสี่ยงเนี่ยเท่าที่เห็นอาจจะยังไม่ได้มากเท่าไหร่นักนะครับแต่ถ้าเกิน12เดือนเนี่ยผมว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ ต้องประเมินกันอีกทีนะ
ลองประเมินอีกทีหนึ่งเพราะว่าการเมืองญี่ปุ่นเองก็ยากที่จะคาดเดาเหมือนกันนะครับทีนี้การลงทุนในญี่ปุ่นก็ของเราเองเนี่ยที่ผ่านมาเราเคยมีกองทุนที่
ค่ะ ค่ะ
ไปลงทุนโดยตรงในตลาดโลกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอมาในญี่ปุ่นเองเนี่ยกลยุทธ์เราเปลี่ยนเพราะว่าตลาดญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตลาดที่มีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะ
อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วก็ข้อจำกัดเนี่ยของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นชาตินิยม
อือฮึ
ข้อมูลเนี่ยอาจจะหาข้อมูลภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะยากนิดนึง
ยากค่ะ
นะครับการลงทุนของเราในรอบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่เป็น feeder ที่ไปลงทุนในเรื่องของ ETF ของ บริษัทญี่ปุ่น
คือเป็น Fund of Fund ใช่ไหมคะ
เป็น feeder fund คือไปลง feeder fund คือลงทุนในตัว
Feeder Fund
ETF ของ Nikkei 225 โดยตรง
ค่ะ
นะครับเรียกว่ามากกว่า 80%
อือฮึ
นะครับของกองทุนณขณะใดขณะหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ETF ที่เข้าไปลงทุนก็จะคือตัว ETF ของ Nikkei 225 นะครับซึ่งบริหารโดย Nomura Asset Management นะครับซึ่ง
อือฮึ
ETF อันนี้เองเนี่ยเป็น ETF ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
ค่ะ
นะครับที่ track กับตัวของ Nikkei นะครับแล้วก็เรื่องของความ efficient ในการประสิทธิภาพในการ track index เนี่ยมันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับเราก็เลยจะเลือกในลักษณะการลงทุนในตัว
ค่ะ
ETF ตัวนี้นะครับแล้วก็สำหรับระยะเวลานะครับเราก็อย่างที่เรียนว่าเรามองว่าจากตรงนี้ไปเนี่ย อาจจะ 7-12 เดือนน่าจะเป็น time frame ที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนในญี่ปุ่นนะครับดังนั้นเองเนี่ยเราก็เลยมอง target return อยู่ที่7 เดือน 7%
อือฮึ
นะครับใน 7 เดือนแรกนะครับถ้าใน
ค่ะ
7 เดือนแรกไม่ถึง 7% นะครับเราก็ drop ในเรื่องของตัว target ลงมานะครับเป็นจากเดือนที่ตั้งแต่เดือนที่
ค่ะ
7 เป็นต้นไปจนถึงเดือนที่ 12 เนี่ยหรือ 5 เดือนเนี่ย target return ของเราก็จะอยู่ที่
อือฮึ
5% เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าทำไม่ได้ค่ะ
ถ้าทำไม่ได้
12 เดือน
12 เดือนอันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
เราจะไถ่ถอนในเรื่องของให้ทางผู้ถือหน่วยเองเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ในการที่จะไถ่ถอนกองทุนหรือว่าถ้าตอนนั้นเรามองว่าตลาดญี่ปุ่นอาจจะเป็นการปรับลดลงแค่ชั่วคราวแต่มี
ค่ะ
potential เองเนี่ยเราก็อาจจะมีการ
ค่ะ
ขยายระยะเวลาออกไป
ค่ะ
นะครับ
การป้องกันความเสี่ยงมีการทำไว้ไหมคะเรื่องของค่าเงิน
ครับ แน่นอนครับเพราะว่าเรายังมองว่าค่าเงินเยนเนี่ยแนวโน้มการอ่อนค่าเนี่ย
ค่ะ
ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เราเองเนี่ยต้องการได้ benefit จากราคา หุ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราไปถือหุ้นโดยที่เรามองค่าเงินเยนอ่อนแน่ๆเราก็คงไม่ได้ดีนักนะครับก็อันนี้เนี่ยจะเป็นกองทุนที่ป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของค่าเงินเยนทั้งจำนวนนะครับหรือขั้นต่ำคือ
อืม ค่ะ
90%
ค่ะสั้นๆตรงนี้ความเสี่ยงที่นักลงทุนที่อยากจะลงในกองนี้เนี่ยพึงระวังหรือว่าพึงที่จะต้องรู้นี่มีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็หลักๆกันนะครับกองนี้เป็นกองทุนที่เป็นเรียกว่าเป็นกองหุ้น
ค่ะ
นะครับความเสี่ยงในความผันผวนของตลาดหุ้นเองเนี่ย
อืม
มีอยู่นะครับดังนั้น
ก็จะต้องเข้าใจ
ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าโอกาสที่ได้กำไรนะครับเราก็พยายามประเมินในเรื่องของสภาวะตลาดให้เหมาะสม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับแต่แน่นอนราคาสินทรัพย์มันบางทีมันผันผวนได้ตามโอกาสนะครับดังนั้นความเสี่ยงหลักก็จะคือในเรื่องของตัว
อืม
ความผันผวนของตลาดราคาหุ้นเป็นหลักนะครับแล้วก็เศรษฐกิจญี่ปุ่นอย่างที่เราเรียนว่าดูดีขึ้นเยอะนะครับแต่ก็
ค่ะ
ยังเป็นอีกหนึ่งเศรษฐกิจที่มีความเสี่ยงอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นการลงทุนเองเนี่ยเราไม่ได้ดูแค่
อือฮึ
ว่าจะไปลงอะไรเราต้องดู time frame ที่เหมาะสมว่าจะลงอันนี้ต้อง
อือฮึ
time frame เท่าไหร่นะครับ
ค่ะเมื่อกี้พูดถึง ETF ขอปิดท้ายตรงนี้แล้วกันนะบางคนบอกว่าโอเคถ้าเกิดไปลงหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยเข้าใจหรือเป็น Fund of Fund ก็คือไปลงในกองที่ลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยเข้าใจแต่พอมันในรูปแบบ
ครับ ครับ
ETF บ้างก็รู้สึกชะงักแล้วว่า ETF มันเสี่ยงมากนะมันเสี่ยงสูงนะอันนี้ความเข้าใจตรงนี้นี่คุณเจช่วยอธิบายนักลงทุนเข้าใจนิดนึงดีไหมคะ
ครับ ครับ สำหรับ ETF อันนี้เนี่ยจะเป็น ETF ที่ ตามตลาดนะครับหมายความว่าถ้าเทียบกับบ้านเราก็อาจจะเหมือน ETF ที่ลงทุนกับตัวSET 50 หรือ SET Index
ค่ะ กอง ETF นี่มันคืออะไรคะ
กอง ETF เนี่ยคือการระดมทุนนะครับแล้วก็เวลาไปเขาไปลงทุนเนี่ยเขาก็จะลงทุนพยายามให้ได้ผลตอบแทนแล้วก็ความผันผวนเนี่ยใกล้เคียงกับตลาด
อือฮึ ค่ะ
นะครับหรือดัชนีนั้นๆนะครับดังนั้นวิธีการทำของเขาเนี่ยเขาก็จะไปดูว่า ในดัชนีนิเคอิ
อืม
นะครับในที่นี้เนี่ย สัดส่วนการให้น้ำหนักของดัชนีเนี่ยไปลงอะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วเขาก็จะลงตามน้ำหนักตรงนั้น
ค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ
ลงตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ดังนั้นความเสี่ยงเนี่ยถามว่า ETF จะเสี่ยงมากกว่าตลาดโดยรวมหรือเปล่าก็ต้องตอบว่าคงไม่ได้เสี่ยงมากกว่าในเชิงของความเสี่ยงนะครับก็
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเทียบกับนิเคอิโดยรวมถ้านิเคอิขึ้น 3% นะครับ
อือฮึ
มีโอกาสสูงว่า ETF เนี่ยจะขึ้นประมาณสัก 3%
อือฮึ
นะครับถ้าลง 3% ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าลงก็จะใกล้เคียงกัน
ก็จะล้อตามกันไป
3% ใช่ครับจะล้อตามตลาดนะครับต้องบอกว่า
ค่ะ
อย่างที่เราเรียนว่าหุ้นญี่ปุ่นเองนะครับมันมีจำนวนเยอะมากกว่าบ้านเราเยอะ
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ ความกระจายกันในเรื่องของการลงทุนและความรู้เนี่ยอาจจะเรียกว่าต้องใช้ความสามารถเยอะนะครับดังนั้นช่องทางหนึ่งที่จะลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นแล้วได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับผมว่าถ้าเราไปลงทุนในเรียกว่าตามตลาดเขาเนี่ยผมว่ามันก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับอย่างเช่นถ้าลง
ค่ะ อือฮึ อือฮึค่ะ
ETF ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยตลาดขึ้นมาประมาณสัก40 กว่าเปอร์เซ็นต์ ETF เนี่ยก็จะขึ้นมา40
อือฮึ
กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับอันนั้นก็จะเป็นภาพว่า
ค่ะ
เราไปลงทุนตามที่ตลาดของญี่ปุ่นมากกว่า
ค่ะ ค่ะเพ
นะครับ
ราะฉะนั้นอย่าทำให้คำว่า ETF ทำให้นักลงทุนงงแล้วกันนะคะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ค่ะก็จริงๆถ้าแปลความหมายที่คุณเจก็คือก็ล้อไปตามดัชนีประมาณนั้นอันนี้ก็จะทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ โอเคครับขอบพระคุณครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องของการลงทุนในญี่ปุ่นนะคะซึ่งจริงๆตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆกองก็มีการลงทุนในเอเชียแปซิฟิกแต่เขาบอกว่า ex Japan ก็คือเว้นที่จะไม่ลงทุนในญี่ปุ่นแต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาให้ความสนใจในญี่ปุ่นมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็ใครสนใจก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนเดี๋ยวช่วงหน้านี้จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของราคาทองคำนะคะเพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้ราคานั้นผ่าน 1,300 เหรียญไปเรียบร้อยแล้วทิศทางจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตรวจสอบกันค่ะ